เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับการเฉลยข้อสอบ เจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ สาม กันเลยค่ะ ข้อ สาม นะคะ โจทย์ถามว่ากลไกสำคัญในการรักษาดุลยภาพน้ำในพืชส่วนใหญ่คืออะไร ช้อยข้อ หนึ่ง การเปิดปิดปากใบ ข้อ สอง การลดรูปใบกลายเป็นหนาม ข้อ สาม การมีปากใบอยู่ด้านล่างของใบ ข้อ สี่ การสร้างสารจำพวกไขออกมาคลุมผิวใบ ข้อ ห้า การคายน้ำในรูปของเหลวทางไฮดาโทดในตอนเช้ามืด อ่า สำหรับข้อนี้นะคะ เขาพูดถึงการรักษาดุลยภาพของน้ำในพืชส่วนใหญ่ถูกไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งห้าช้อยเนี่ย เป็นการรักษาดุลยภาพของน้ำในพืชทั้งหมดเลย แต่ keyword ก็คือคำว่าส่วนใหญ่นั่นเอง เราต้องดูว่าข้อไหนเนี่ยที่เป็นการรักษาดุลยภาพของน้ำในพืชส่วนใหญ่ อ่า ดังนั้นเราจะมาพิจารณาทีละ choice กันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ choice ข้อแรก อ่า การเปิดปิดปากใบเนี่ยก็ เป็นการรักษาดุลยภาพของน้ำที่พืชทุกชนิดเนี่ยต้องมีปากใบถูกไหมคะ อ่ะ ปากใบหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่าสโตมาตา อ่า การเปิดปิดปากใบเนี่ยจะช่วยในการรักษาดุลยภาพของน้ำก็คือถ้าในกรณีที่ อ่า สมมุติอุณหภูมิสูง และความชื้นในอากาศต่ำนะคะ ถ้าอุณหภูมิสูงและความชื้นในอากาศต่ำเนี่ย ปากใบของพืช ก็จะเปิด อ่ะ พี่ตกคำว่าใบไปนิดหนึ่ง ปากใบก็จะเปิด อ่ะ ทำให้พืชเนี่ย คายน้ำมาก อ่า แต่อีกกรณีหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า สภาพอากาศตอนนั้นเนี่ย อุณหภูมิต่ำ แล้วก็ ความชื้นค่อนข้างสูงเนี่ย หรือแบบอารมณ์เหมือนหลังจากฝนตกใหม่ๆอะไรประมาณนี้ ความชื้นในอากาศก็จะสูง อุณหภูมิก็จะต่ำ กรณีนี้เนี่ย ปากใบของพืชก็จะปิด อ่า หรือว่าเปิดเป็นเวลาน้อยลง อ่า ทำให้พืชเนี่ย คายน้ำได้น้อยลงนะคะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ กลไกการรักษาดุลยภาพน้ำในพืช อ่า โดยใช้การเปิดปิดปากใบนั่นเอง อ่ะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ สภาพอากาศณขณะนั้น อ่า แล้วก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความเข้มข้นในเซลล์ของพืชด้วย อ่า ถ้าพืช ถ้าเซลล์พืชมีความเข้มข้นสูงเนี่ย มันก็จะ ทำให้ปากใบพืชน่ะเปิด แต่ถ้าความเข้มข้นต่ำก็จะทำให้ปากใบพืชปิด อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนย่อๆให้นิดนึงละกัน ถ้าสมมุติว่าความเข้มข้นในเซลล์สูงนะคะ มันก็จะเอ่อทำให้มีแรงดันเต่งมาก อ่ะ ความเข้มข้นในเซลล์สูง แรงดันเต่งสูง ก็ทำให้ปากใบเปิดนั่นเอง อ่า ในทางตรงกันข้าม ถ้าความเข้มข้นในเซลล์ต่ำ ความเข้มข้นในเซลล์ต่ำเนี่ย มันก็จะทำให้แรงดันเต่งเนี่ยต่ำตามไปด้วย คือเหมือนไม่มีอะไรมาดันมัน อ่ะ ทำให้ปากใบปิดนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กำหนดการเปิดปิดปากใบของพืชนั่นเองค่ะ อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลไกการรักษาดุลยภาพน้ำของพืชส่วนใหญ่เลย เพราะว่าพืชแทบทุกชนิดเนี่ยก็จะมีปากใบ อ่ะ เอาไว้ควบคุมการคายน้ำ เป็นการรักษาดุลยภาพน้ำอย่างหนึ่งนั่นเอง อ่ะ แต่ทีนี้เพื่อความแน่ใจเนี่ยเราจะมาดูอีกสี่ช้อยที่เหลือกันด้วย อ่ะ สำหรับช้อยต่อไปนะคะ การลดรูปใบกลายเป็นหนาม อ่ะ การลดรูปใบกลายเป็นหนามเนี่ยก็เป็นการรักษาดุลยภาพน้ำของพืช แต่จะเป็นพืชแบบที่อยู่ในทะเลทราย อ่ะ เพราะว่าทะเลทรายเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงมากใช่ไหมคะ ฝนไม่ค่อยตก ดังนั้นถ้าสมมุติว่าต้นไม้เนี่ยมีใบตามปกติเนี่ยก็จะทำให้คายน้ำเยอะเกินไป มัน มันก็จะไม่เหลือน้ำไว้ในการดำรงชีวิตของพืชเลย ดังนั้นก็เลยต้องลดรูปใบให้กลายเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนั่นเองค่ะ อ่ะ ดังนั้นการลดรูปใบกลายเป็นหนามเนี่ยก็เป็นการรักษาดุลยภาพของน้ำชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าจะพบในพืชทะเลทราย พวกกระบองเพชรอะไรพวกนี้ อ่ะ ซึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่ ไม่ใช่พืชส่วนใหญ่ แค่พืชในทะเลทรายเท่านั้น ดังนั้นข้อสองเนี่ยก็เลยยังไม่ตอบโจทย์ อ่ะ ของพืชส่วนใหญ่ อ่ะ ดังนั้นช้อยข้อสองก็เลยยังไม่ถูกต้องสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อสามกันเลย ข้อสาม การมีปากใบอยู่ด้านล่างของใบ อ่า การมีปากใบอยู่ด้านล่างของใบ จริงๆแล้วเนี่ย คือพืชแทบทุกชนิดเนี่ยที่พี่บอกไปว่าจะมีปากใบใช่ไหมคะ แต่ว่าปากใบจะอยู่บริเวณไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพืชชนิดนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน อ่า สมมุติว่าถ้าพืชในที่แล้งนะคะ พี่ขออนุญาตมาเขียนด้านล่างเนอะ เพราะว่าที่มันไม่พอนะ พืชในที่แล้งเนี่ย ปากใบจะอยู่ต่ำกว่า epidermis อ่า ซึ่งเราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า sunken stomata นะคะ อ่า แต่ถ้า พืชที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ มีน้ำมาก คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพืชในที่น้ำมากเนี่ยมันได้รับน้ำปริมาณเยอะมาก ดังนั้นมันก็ต้องการคายน้ำมากๆใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยปากใบจะอยู่ สูงกว่า epidermis เพื่อให้มันคายน้ำได้เยอะๆนั่นเอง อ่ะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า raised stomata อ่า อ่า แล้ว นอกจาก sunken stomata กับ raised stomata เนี่ยยังมี เอ่อ ตำแหน่งของปากใบได้อีกแบบปากใบอยู่ด้านล่างใบ ปากใบอยู่ด้านบนใบหรือว่าไม่มีปากใบ อ่ะ พืชบกส่วนใหญ่เนี่ยปากใบ จะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเป็น พืชปริ่มน้ำ พืชปริ่มน้ำเนี่ย ให้ให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่บนผิวน้ำ อย่างเช่นพวก บัวอะไรประมาณนี้ค่ะ น้องๆจะสังเกตว่าต้นบัวเนี่ยใบของใบบัวเนี่ยจะอยู่ที่ผิวน้ำ อ่ะ เราก็จะเรียกว่าพืชปริ่มน้ำ พืชพวกเนี้ยปากใบจะอยู่ด้านบนนั่นเอง เพราะว่า ถ้ามันอยู่ ถ้าปากใบมันอยู่ด้านล่างเนี่ย คือด้านล่างใบอ่ะ มันจะสัมผัสกับน้ำตลอดเวลา ทำให้มันคายน้ำได้ไม่ดีถูกไหมคะ ดังนั้นปากใบก็เลยต้องอยู่ด้านบน อ่ะ ตรงกันข้ามกับพืชบกปกติที่ปากใบจะอยู่ด้านล่าง เพราะว่าพืชบกเนี่ย คือ มันไม่ได้รับน้ำมากเท่ากับพืชปริ่มน้ำ ถ้าสมมุติว่าปากใบมันอยู่ด้านบนเนี่ย มันจะคายน้ำเยอะเกินไป อ่า ทำให้มันไม่มีน้ำในการดำรงชีวิต อ่า ปากใบมันก็เลยจะอยู่บริเวณด้านล่างใบ อ่า ทำให้มันคายน้ำในปริมาณที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมัน อ่า อีกประเภทหนึ่งก็คือพืชใต้น้ำนะคะ พืชที่ขึ้นอยู่บริเวณใต้น้ำเนี่ยจะไม่มีปากใบ อ่า อันนี้เป็นพืชชนิดพิเศษที่ไม่มีปากใบ เพราะว่าพืชใต้น้ำเนี่ยมันได้รับน้ำตลอดเวลา แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีปากใบไปเนี่ย มันคายน้ำไปก็เหมือนกับ คือ มันคายน้ำออกไปแต่มันก็ได้รับน้ำเข้ามาตลอดเวลา อ่า เพราะฉะนั้นมันปากใบเนี่ยมันเลยไม่จำเป็นสำหรับพืชใต้น้ำนั่นเองค่ะ อ่ะกลับมาดูช้อยข้อสามกัน ช้อยข้อสามเขาบอกว่าการมีปากใบอยู่ด้านล่างของใบเนี่ยเป็นการรักษาดุลยภาพน้ำของพืชส่วนใหญ่อ่ะซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมคะเพราะว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีปากใบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันหมดเลยอาจจะอยู่ด้านล่างด้านบนหรือว่าไม่มีปากใบก็ได้ดังนั้นข้อสามเนี่ยยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่อ่ะมันยังไม่ใช่พืชส่วนใหญ่ถ้าเทียบกับข้อหนึ่งเนี่ย ช้อยข้อหนึ่งมันเป็นการรักษาดุลยภาพน้ำของพืชส่วนใหญ่มากกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะตัดช้อยข้อสามออกไปนะคะ ต่อมาเรามาดูช้อยข้อสี่กัน อ่ะ สำหรับช้อยข้อสี่การสร้างสารจำพวกไขออกมาคลุมผิวใบอ่ะ สารจำพวกไขเนี่ย ทำไมถึงมันทำไมพืชถึงต้องสร้างออกมาคลุมผิวใบเพราะว่า เอ่อพืชชนิดนั้นเนี่ยพืชชนิดที่สร้างไขออกมาคลุมผิวใบเนี่ย มันสร้างมาเพื่อที่ต้องการไม่ให้พืชเนี่ยคายน้ำมากเกินไป อ่ะ เหมือนไขเนี่ยสร้างมาเพื่อป้องกันการคายน้ำ อ่ะจะพบในพืชที่แบบ ที่แห้งแล้งอะค่ะอาจจะเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งอะไรพวกนี้เพราะว่า คือถ้ามันคายน้ำมากเกินไปเนี่ยถ้าพืชที่อยู่ในที่แห้งแล้งคายน้ำมากเกินไปปริมาณน้ำใน เอ่อ ตัวมันเนี่ยมันจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตดังนั้นมันจึงต้องสร้างไข่ขึ้นมาคลุมผิวใบเพื่อเอ่อป้องกันไม่ให้คายน้ำมากเกินไปจนมันตายนั่นเองอ่ะ ซึ่ง เอ่อกลไกการรักษาดุลยภาพโดยการสร้างไข่เนี่ยมันพบในพืชที่อยู่ในที่แห้งแล้งอ่ะไม่ใช่พืชส่วนใหญ่ดังนั้นข้อสี่จึงตัดไปเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมามาดูช้อยข้อสุดท้ายกันบ้าง ช้อยข้อสุดท้ายเขาบอกว่าการคายน้ำในรูปของเหลวทางไฮดาโทดในตอนเช้ามืดอ่ะ ไฮดาโทดเนี่ย การคายน้ำในรูปของเหลวในไฮดาโทดเนี่ยมันจะ เป็นเหมือนไฮดาโทดเนี่ยคือเส้นใบที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะอ่ะเนี่ยเรียกว่าไฮดาโทดอ่ะ การคายน้ำในรูปของเหลวทางไฮดาโทดเนี่ย พืชเนี่ยจะคายน้ำออกมาเป็นเม็ดเลยอ่ะน้องๆจะเห็นเป็น เป็นน้ำเป็นเม็ดๆเลยมันไม่ใช่แบบคายน้ำระเหยขึ้นไปในอากาศแบบนั้นไม่ใช่อ่ะจะคายน้ำออกมาเป็นเม็ดเม็ดทางไฮดาโทดอ่ะกรณีเนี้ยจะเกิดในกรณีที่ความชื้นในอากาศสูงอ่ะพี่ลากมาเขียนตรงนี้นะคะ การคายน้ำทางไฮดาโทดเนี่ย จะเกิดในกรณีที่สภาพอากาศมีความชื้นสูงลมสงบ หลังฝนตกใหม่ๆประมาณนี้ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นการคายน้ำในรูปของเหลวทางไฮดาโทนเนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมที่จำเพาะเจาะจงอยู่ มันไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาดุลยภาพน้ำของพืชส่วนใหญ่อ่ะมันต้องอยู่ในสภาพอากาศที่มีความชื้นสูง ลมสงบหลังฝนตกใหม่ๆอะไรประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยยังไม่ครอบคลุมคำว่าพืชส่วนใหญ่ เราเลยตัดข้อ ห้า ทิ้งไปค่ะ ดังนั้น จากการที่เราพิจารณาช้อยมาทั้ง ห้า ข้อแล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่า กลไกสำคัญในการรักษาดุลยภาพน้ำในพืชส่วนใหญ่เนี่ย มันตรงกับข้อหนึ่งมากที่สุดก็คือการเปิดปิดปากใบนั่นเองอ่ะดังนั้นสำหรับข้อสามจึงตอบช้อยข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง